นมไทยเดนมาร์กไม่ผสมนมผง
ห้าสิบ ปี การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เพื่อชีวิตที่ดีกว่า
รวมพลัง ร่วมสร้างเพื่อทุกวันที่ดีขึ้น โอ อาร์
ขอนแก่นจัดประชาพิจารณ์ขอนแก่นเมืองหนัง หนังของคนอีสานสู่เมืองหนังโลก หนุนการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์จังหวัดเติบโต เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ โฟกัสอารีนาขอนแก่น มหาวิทยาลัยขอนแก่นจัดประชาพิจารณ์ ขอนแก่นเมืองหนัง หนังของคนอีสาน สู่เมืองหนังโลก หนุนภาคการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์จังหวัดเติบโต โดยได้รับเกียรติจาก ดอกเตอร์สมศักดิ์ จังตระกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุม มีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นิยมวงศ์พงษ์คำ รองอธิการบดี เป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ทั้งนี้ได้มีหน่วยงานภาคีเครือข่ายเข้าร่วมในการประชุมอย่างมากมาย ภายใต้มาตรการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของทางจังหวัด สำหรับการประชุมการประชาพิจารณ์ในครั้งนี้ เพื่อเป็นการระดมความคิดเห็นและร่วมแลกเปลี่ยนในการพัฒนาอุตสาหกรรมภาพยนตร์ในจังหวัดขอนแก่น สู่เมืองหนังโลก ในการเฟ้นหาผู้กำกับนักแสดงหน้าใหม่เข้าสู่วงการภาพยนตร์ การสนับสนุนสายงานที่เกี่ยวข้องกับการผลิตสื่อของคนรุ่นใหม่ในภาคอีสาน ตลอดจนการพัฒนาพื้นที่ในจังหวัดขอนแก่น ให้เป็นพื้นที่การถ่ายทำภาพยนตร์จากผู้ผลิตทั้งในและต่างประเทศ ตลอดจนส่งเสริมการท่องเที่ยว และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในจังหวัดขอนแก่นอีกด้วย ทางด้านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นิยมวงศ์พงษ์คำ รองอธิการบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมว่า
กิจกรรมวันนี้เนี่ยความจริงก็คือมันสืบเนื่อง จากที่ พวกเราชาวจังหวัดขอนแก่นเนี่ยร่วมกันคิด ต้องต้องชมทางเทศบาลนะครับท่านนายกทีเรานี่แหละมันเกิดขึ้นจากตรงนั้นนะครับ อาจารย์ต้อมครับจากคณะวิศวะแล้วก็มหาลัยขอนแก่นผมเป็นตัวแทนในเวลานั้นแล้วก็คุยกันว่า รากวัฒนธรรมของเราเนี่ยคือวัฒนธรรมแคน เป่าแคนเล่นลาวมันคือลักษณะของกลุ่มชาติพันธุ์อีสาน คือถ้าเราจะทำเทศกาลหนังเราจะทำอะไรก็ตามถ้าเรามีรากที่ชัด เราเราคิดที่จะตั้งชื่อเยอะแยะแต่สุดท้ายเราก็มาจบที่เทศกาลหนังเมืองแคน คำว่าเทศกาลหนังเมืองแคนก็คือเป็นเมืองของคนรักหนัง คนรักหนัง ฉายหนัง สร้างหนัง แคน Star Challenge คือหาผู้ที่มีหน้าตาดี character ดีเด่นเอามาประกอบให้เป็นเทศกาลหนังเมืองแคน แรกๆที่ทำในครั้งที่หนึ่งต่อมามันก็พัฒนาไม่น่าเชื่อว่าทุกวันนี้เรา เราไหลมาจากความคิดเริ่มตรงนั้นเนี่ยตั้งห้าครั้ง แล้วมันก็เป็นเรื่องแปลกประหลาดที่สมาคมผู้กำกับเขาบอกว่านี่คือเทศกาลหนังที่เข้มแข็งที่สุดในประเทศนี้ ส่วนใหญ่เราเห็นว่าจัดทีเดียวสองครั้งก็ตายเพราะว่ามันไม่มันไม่ใช่เรื่องผลประโยชน์เทศกาลหนังเนี่ยเพราะจริงๆมันคือรวมคนรักหนัง แต่ถ้าเมื่อไหร่จะพูดถึงอุตสาหกรรมหนังถ้าพูดถึงเศรษฐกิจหนังมันก็จะแปลงร่างเป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนว่าผมไม่ได้พูดเองนะครับดารานักแสดงผู้กำกับผู้อำนวยการสร้างในประเทศนี้เขาเชียร์ว่าขอนแก่นพิสูจน์แล้วมีศักยภาพ ที่จะขยับอย่างน้อยสองก้าวก้าวที่หนึ่งก็เป็นเมืองเทศกาลหนังโลก อันที่สองเป็นเมืองแห่งหนังเลยคำว่าเมืองแห่งหนังกับเมืองเทศกาลก็คนละอย่าง เมื่อพูดอย่างนี้แล้วผมก็ได้มีโอกาสไปคุยกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งผู้ว่าท่านรองผู้ว่าที่เป็นหน่วยงานภาครัฐ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้นำทางด้านเศรษฐกิจผู้นำทางด้านเอกชนนี่แรงมาก พูดเท่านั้นมองเห็นภาพเลยเราจะเป็นเมืองเศรษฐกิจทางภาพยนตร์เราจะเป็นเมืองอุตสาหกรรมภาพยนตร์เอาไหม ท่านสุรเดชบอกใส่ลงไปใน smart city เรียบร้อย มันเลยเป็นที่มาของวันนี้ว่าเราไม่ได้โม้ เรามีตัวฐานทางวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง เรามีสมาคมผู้กำกับที่แข็งแรงทั้งไทยและลาวที่เราใช้คำว่าทั้งไทยและลาวคือเราเทศกาลหนังเมืองแคน มาอุ้มพอมาอุ้มอย่างนี้แล้วก็ทำยังไงล่ะไม่ได้โม้แล้วจะอยู่เฉยๆพูดกันแล้วก็จบคราวนี้มันเป็นวันนี้จึงเป็นกิจกรรมที่ ฟังความคิดเห็นไม่ใช่คิดเองข้างเดียวมามาอะไรขอนแก่นโม้เปล่าสมาคมโม้เปล่าใครต่อใครที่ทำเมืองแคนโม้เปล่าและข้อเท็จจริงศักยภาพทำได้ไหมมันก็เลยมาฟังความรอบครอบรอบด้านรอบข้างวันนี้ทุกภาคส่วนมาหมดเลยเพื่อจะ ตั้งคำถามเดียวและหาคำตอบที่หลากหลายเห็นด้วยไหมว่าวันหนึ่ง เทศกาลหนังเมืองแคนจะกลายเป็นเมืองเทศกาลหนังโลก หรือจะขยับไปเป็นเมืองหนังเมืองหนังแห่งอีสานเมืองหนังลุ่มน้ำโขงเมืองหนังของโลกใบนี้อันนี้คือที่ไปที่มาของวันนี้ครับท่านครับมันเจตนาเลยนะ เจตนาของสมาคมผู้กำกับ ที่เขาลงมาที่นี่เจตนาของพวกเราคิดร่วมกันเราต้องการสร้างนักเล่าเรื่อง นักเล่าเรื่องรุ่นใหม่ต้นกล้าภาพยนตร์รุ่นใหม่ ก็คือสร้างผู้กำกับเพราะฉะนั้นในเทศกาลหนังเมืองแคนทุกครั้งมันก็จะมีเวทีสร้างผู้กำกับรุ่นใหม่ แล้วในเวทีนี้เราหวังว่าเขาจะต่อจากเป็นจากที่เขารักหนังกลายเป็นเข้าสู่อุตสาหกรรมภาพยนตร์หนังถามว่าที่ผ่านมาแคนห้ามีไม่มีแล้ว มีผู้กำกับที่ชนะเลิศการประกวด เด็กๆของเราชนะเลิศการประกวด แล้วสามมงคลฟิล์มเขาก็มาช็อปไปเป็นผู้กำกับแล้วก็มี นะครับแคน Star Challenge ก็คือการเฟ้นหาผู้มี character ดีเด่น เพื่อจะปั้นดาราสู่อุตสาหกรรมภาพยนตร์ถามว่ามีไหมมีมีแล้วก็หลายคนแคนหนึ่งแคนสองแคนสามแคนสี่แคนห้าก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีการ pitching ระหว่างคนซื้อกับคนขาย ขายบทเขียนบท ขายพล็อตเขียนพล็อตใครที่มีพล็อตดีๆในการเล่าเรื่องดีๆ ก็มาขายให้บริษัทอย่างแคนห้าเนี่ย เรามี Netflix เข้ามาซื้อ เรามีสามมงคลฟิล์ม เรามี บริษัทในภาคอีสานมา มาฟังมาฟังไอเดีย มาฟังพล็อตที่ดี มาฟังบทดี แล้วเขาซื้อ แม้กระทั่งซื้อบท ซื้อแก๊กฮาฮามุกมุกแล้วเท่าไหร่เท่าไหร่ซื้อกัน อันนี้คือความเป็นเทศกาลหนังเมืองแคน มันไม่ได้ทำแค่ เอาหนังมาดูแล้วก็วิพากษ์หนัง แต่มันหมายถึงกำลังสร้างผู้กำกับรุ่นใหม่ กำลังสร้างนักเล่าเรื่อง นักเขียนบท และก็นักขายรุ่นใหม่ที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ ดังนั้นเนี่ย เทศกาลหนังเมืองแคนมันเห็นภาพความสำเร็จนี้บ้างแล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่ทุกภาคส่วนมาร่วมกันอัดเข้าให้มันกลายเป็นเรื่องเศรษฐกิจเป็นเมืองเศรษฐกิจ ที่ตอบ โดยผ่านหนังเป็นตัวเชื่อม อธิบายหนังแล้วอธิบายเศรษฐกิจได้เป็นอุตสาหกรรมได้ วันนี้ก็เลยมีทั้งอุตสาหกรรมจังหวัดทั้งพาณิชย์จังหวัดใครต่อใครผู้ที่มีความรู้ทางด้านเศรษฐกิจของเมืองนี้แปดองค์กรเศรษฐกิจของการค้าก็มาร่วมกันคิดว่า ความคิดที่เราก่อร่างสร้างกันมาห้าครั้งเนี่ยถ้ามันจะเดินไปครั้งที่หกครั้งที่เจ็ดมันจะไปสู่เมืองเทศกาลหนังก็ได้ หรือถ้ามันจะยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือเราจะเป็นเมืองหนัง อันนี้ต้องขอบคุณภาครัฐและเอกชน โดยเฉพาะเอกชนขอนแก่นเนี่ย แรงมากผมสัมผัสได้ คือพูดวันนี้พรุ่งนี้ได้เลยพูดวันนี้วันนี้ได้เลย เพราะถ้าเมื่อไหร่เราเห็นโอกาสร่วมกัน เห็นโอกาสร่วมกัน เห็นประโยชน์ร่วมกัน เห็นประโยชน์ร่วมของจังหวัด เห็นประโยชน์ร่วมของประเทศนี้ เพื่อที่จะผลักดันให้เทศกาลหนังเมืองแคนเป็นเทศกาลที่สร้างเงินสร้างรายได้ สร้างอาชีพ ป้อน นักศึกษาเยาวชน คนขอนแก่น คนอีสาน คนประเทศนี้เข้าไปสู่อุตสาหกรรมภาพยนตร์โลก เราก็มาผลักดันช่วยกัน ร่วมกันทำให้ เทศกาลหนังเมืองแคนเป็นเทศกาลหนังโลก หรือเทศกาลหนังเมืองแคนแปลงร่างเป็น เมืองหนังแห่งอีสาน เมืองหนังของโลก ต้องขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกัน ผมทำคนเดียวไม่ได้หรอกครับ กรรมการเราก็ทำคนเดียวไม่ได้นะครับ แต่ถ้าทุกภาคส่วนร่วมกันเนี่ย ผู้กำกับยืนยันว่าทำได้ ผู้ว่าใช้คำนี้ผมขออนุญาตใช้คำผู้ว่าเพิ่งได้ยินเมื่อเช้า การที่เราจะเป็นเมืองหนังได้ มันต้องทำหนัง และคนที่จะทำหนังต้องบ้า ต้องเป็นหนี้ก่อน ถ้าไม่ไม่ไม่เห็นโอกาสไม่บ้าเลือดพอหนังไม่เกิดนะครับ เพราะฉะนั้นเราอยากเชิญชวนคนบ้าหนัง <laughs> คนรักหนังมาช่วยกันทำให้เมืองขอนแก่นเราเป็น เมืองหนัง เมืองหนังแห่งอีสาน เมืองหนังโลกครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอภิชากิติสุวรรณนะครับ เป็นประธานบริษัทโฟกัสอารีนานะครับ โฟกัสอารีนาเกิดขึ้นจากวัตถุประสงค์ก็คือเราอยากจะทำอะไรที่มันเป็น future ในอนาคตนะครับ เราก็เปิดตรงนี้ขึ้น ซึ่งมันก็จะเป็นศูนย์นะครับบ่มเพาะเกี่ยวกับเศรษฐกิจดิจิทัล โดยที่ร่วมกับดีป้า นะครับ เราเป็น smart city นะครับ ต้องบอกว่างานวันนี้เกิดขึ้นได้มาจากปีที่แล้ว นะครับ อาจารย์นิยมนะครับมาปรึกษาเราว่าตรงนี้เรามีสถานที่ฉายหนัง ที่เป็นแบบดิจิตอล นะครับ ก็คือไม่ต้องใช้ฟิล์ม ไม่ต้องใช้โปรเจคเตอร์นะครับ ก็เลยเกิดเกิดแนวความคิดว่าเอาหนังเนี่ยหนังสั้นมาฉายที่นี่ นะครับ ก็เลยทำให้เราเกิดแคนสตาร์นะครับ เทศกาลหนัง นะครับ ครั้งที่ห้า นะครับ โดยที่มันเกิดโควิดขึ้น นะครับ คนไม่สามารถมาร่วมงานกันได้ มหาลัยก็ปิด นะครับ งั้นโฟกัสอารีนาก็เลยเปิดพื้นที่นะครับในการจัดงาน นะครับ ห้าวันที่นี่ พอเสร็จจากงานที่เราจัดไปแล้ว เราก็มาปรึกษากันว่าเป็นไปได้ไหมขอนแก่นจะเป็นอุตสาหกรรมเมืองหนัง เพราะว่าวันนั้นนะผู้กำกับดังๆเนี่ยมารวมกันหมดที่ขอนแก่น เขาก็เลยบอกว่าถ้าจะทำได้นะ เราต้องมานั่งดูกันก่อนว่า ขอนแก่นจะได้อะไร คนในจังหวัดจะได้อะไร ก็เลยเกิดงานวันนี้ขึ้น นะครับ ก็เป็นการทำประชาพิจารณ์นะครับ แล้วก็เหมือนกับว่าเราก็อาจจะเอางานวันนี้บรรจุลงไปในแผน นะครับ Smart City เป็น Smart Economic นะครับ ก็คือเป็นเศรษฐกิจหลังโควิด เราบอกว่ามันจะขับเคลื่อนไปได้เร็ว นะครับ ที่เรามองเห็นว่า ตัวนี้ยังไม่มีจังหวัดไหนเริ่ม นะครับ ก็ต้องขอบคุณทางมหาลัยขอนแก่น นะครับ และทางจังหวัดขอนแก่น เทศบาลนครขอนแก่น และก็หน่วยงานทั้งหมดที่มารวมกันวันนี้ครับผมครับ ขอบคุณครับ